ทัพลูกอีสานกองทัพภาคที่สอง
ก็เป็นแม่บ้านของไทยถูกต้องไหมคะคุณพี่
เอ็น ซี โอ สิบทับยี่สิบขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ครับวันนี้สวยๆทั้งนั้น
จ๋าเราจอด
โมลากันลุนจนตัวโกงอย่าเสียชื่อวง
อยู่กับการดิ้นรนหมดทุกวันทุกที ในห่วงเวลาที่ ไหล มา ขอหยิบยื่นความเป็นไป
ครับก็
พร้อม หนึ่งสอง
ซึ่งเราจัดครั้งสุดท้ายครั้งวันที่ครั้งที่หกเนี่ยอยู่ที่
ซึ่งเป็นทบหนึ่งถึงสิบสี่ที่มอบให้นะครับ
ไหนก็ระยะร้อยเมตรพันเมตรก็เห็น
สำสำหรับรางวัลนี้นะครับเป็นรางวัล
เพื่อนๆ ขอสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ ก่อนอื่น นะขอแสดงความยินดีกับ พี่หมู กับพี่ตุ๋ยนะครับซึ่งได้ รับรางวัล นะรางวัลนี้เกิดจากการ คัดเลือกนะครับ นะก็
ครับก็ให้ประธาน ของอีสานตอนกลางได้มอบธงให้กับประธาน ธงให้กับกลุ่มอีสานตอนล่างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวธงธงบังหน้านะครับเมื่อกี้ธงบังหน้า นะครับมอบเลย มอบเลย อมยิ้มนิดหนึ่งอมยิ้มนิดหนึ่ง อมยิ้มนิดหน่อยอย่าหน้าบึ้งอย่าหน้าบึ้งทุกคนอย่าหน้าบึ้ง เยี่ยม
ในกลุ่มพื้นที่ทัพภาคสอง อาทบจิตเพื่อทัพภาคสองแล้วก็เพื่อนๆที่มาจากต่างเรา นะครับรวมทั้งแม่บ้านทุกๆท่าน ในกลุ่มอีสานตอนล่าง ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่รับได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน ทัพภาคสอง ในปีหกแปด ในรูปแบบการจัดงานสถานที่วันเวลา จะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไปขอบคุณครับ